จ๊ะเอ สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ พบกับหมวยลี่อีกแล้วนะคะ หมวยลี่เซลฟอร์ดค่ะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดเจริญนครนะคะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยที่ช่องหมวยลี่เซลฟอร์ดค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ หมวยลี่อยู่กับรถ test drive คันนี้ค่ะ ที่แจกส่วนลดกันจุกๆไปเลยนะคะ กับรถรุ่นนี้เลยค่ะ FORD Ranger DBL Sport 6AT นั่นเองนะคะ สีขาวๆ นวลๆ แบบนี้เลยค่ะ ราคาค่าตัวนะคะอยู่ที่ 984,000 บาทเท่านั้นเอง จัดส่วนลดจุกๆ ไปเลยนะคะ อยู่ที่ 140,000 บาท พร้อมกับฟรีประกันชั้น 1 ให้เลยนะคะ และยังมีของแถมมากกว่า 10 รายการค่ะ พี่ๆ คนไหนสนใจแล้วนะคะ สามารถโทรหาหมวยลี่ได้เลยที่เบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้หรือว่า add ไลน์ QR Code ด้านหน้านี้ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ FORD Ranger DBL Sport 6AT รุ่นนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ค่ะ ให้แรงม้าสูงสุดถึง 200 ให้แรงม้าสูงสุดถึง 170 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเริ่มจากด้านหน้าตัวรถกันเลยค่ะ เป็นกระจังหน้านะคะ เฉพาะเอกลักษณ์สปอร์ตเลยนะคะ สีดำเงาแบบนี้ดูสปอร์ตและดูดุดันมากๆนะคะ กับกันชนสีบรอนซ์เงินค่ะ อันนี้คือไปลุยมานะคะ ทดสอบสมรรถนะมานะคะขับใช้งานได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะนะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะก็มาพร้อมกับไฟ C-Cam LED ค่ะนะคะโลโก้กระจังหน้าสีดำแบบนี้เลยค่ะ เป็นเอกลักษณ์ฟอร์ดเลยนะคะสำหรับรถเดโมคันนี้นะคะ หรือว่ารถผู้บริหารไมล์น้อยนั่นเองนะคะ หมวยลี่จัดส่วนลดให้อยู่ที่ 140,000 บาทนะคะ พร้อมกับฟรีประกันชั้นหนึ่งค่ะสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะ ที่สนใจซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะคะ โทรเข้ามาปรึกษารายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ มาดูด้านข้างของรุ่นสปอร์ต 4 ประตูรุ่นนี้ค่ะเกียร์ออโต้นะคะ ก็มาพร้อมกับยางล้อแม็กนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นยางล้อแม็กนะคะ ที่ติดมาจากตัวโรงงานเลยนะคะ จะได้เป็นยางของ กู๊ดเยียนะคะ ขนาดหน้ายางอยู่ที่ 255/65 R18 เป็นลายล้อแม็กที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นมาก ๆ เลย หรือพี่ๆคนไหนนะคะ สนใจที่อยากจะเปลี่ยนล้อแม็กพร้อมยางนะคะ เป็นยางออฟโรดสไตล์แบบออฟโรดหรือว่ายางเท่ๆล้อแม็กเท่ๆ ก็สามารถแจ้งหมวยลี่ได้เลยนะคะ สามารถเปลี่ยนได้ค่ะ ได้ราคาที่เป็นกันเองมากๆเลยนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าราคาทุนถูกแน่นอนนะคะ ต่อกันด้วยค่ะสำหรับสปอร์ตรุ่นนี้เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะ แรงมา 170 แรงม้าค่ะ หูกระจกจะเป็นคนละสีกับตัวรถนะคะ หูกระจกจะเป็นสีดำถ้าเป็นสปอร์ตก็คือจะเน้นในชุดแต่งของสีดำเดิมๆที่มาจากโรงงานนะคะ ที่จับนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ที่จับสีดำนะคะ แล้วก็กุญแจจะเป็นกุญแจอัจฉริยะนะคะ ก็คือสามารถล็อกรถง่ายๆ เพียงแค่แตะนะคะ หรือว่าปลดล็อกรถโดยการสอดมือเข้า แบบนี้ค่ะนะคะ หูกระจกก็จะพับเก็บอัตโนมัติด้วยนะคะ และฟิล์มกรองแสงรุ่นนี้นะคะ หมวยลี่ก็ทำการติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ภายนอกจะมองไม่เห็นภายในค่ะ ส่วนภายในมองออกมาข้างนอกนะคะ วิสัยทัศน์ก็ยังปกติเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับเบาะหนังค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ ๆ เลยค่ะ สำหรับ DBL Sport 6AT รุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังแบบนี้เลยค่ะ สีดำนะคะ ดูหล่อแล้วก็ดูเท่มากเลยค่ะ ไม่ว่าจะภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ ได้เป็นเบาะหนังแบบนี้มี wireless charger มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ 6 speed ค่ะนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า มีระบบ cruise control มาให้อีกด้วยนะคะ ใช้งานได้อย่างลงตัวมาก ๆ ต่อกันที่ด้านหลังกันตัวด้านหลังของตัวรถกันเลยนะคะ มีกระบะ liner ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งรุ่นสปอร์ตรุ่นนี้นะคะ ไฟด้านหลังเขาจะเป็นรมดำแบบนี้ดูหล่อดูเท่มากนะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังติดคู่ตัวโรงงานมาเรียบร้อยแล้วนะคะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะ ฝาท้ายนะคะ เป็นฝาท้ายผ่อนแรงเบามากนะคะ ผู้หญิงใช้มือเดียวถือง่ายมากนะคะ กระบะ liner อะไรนี้ติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ โลโก้สปอร์ตนะคะ แล้วก็กันชนท้ายก็จะเป็นสีโคราสีกับตัวรถนั่นเองนะคะ เป็นสีดำตัดกับสีขาวแบบนี้เลยสำหรับรุ่น DBL Sport นะคะ รถเดโมของเรานะคะ ตอนนี้เหลือว่าง 2 คันสุดท้ายนะคะ กับส่วนลด 140,000 บาทนะคะ มีสีขาวแบบนี้ค่ะ และสีเทานะคะ ซึ่งแอบกระซิบนิดนึงว่าสีเทาอันนี้ ไมล์น้อยมากเลยค่ะ พี่ๆคนไหนนะคะกำลังเลงอยู่สามารถโทรมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างค่ะ หรือว่า add ไลน์ QR code ด้านหน้านี้มาได้เลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเอกสารในส่วนของการจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ หรือว่าซื้อสดก็โทรเข้ามา คุยรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่กำลังชมอยู่นะคะกำลังเล็งรุ่นนี้อยู่ก็โทรเข้ามาเลยนะคะ เหลือเพียง 2 คันสุดท้ายค่ะ กับรถเดโมแบบนี้นะคะ DBL Sport 6 AT ค่ะ มีแค่สีขาวและสีเทา 2 สีสุดท้ายนะคะ ในส่วนรถอยู่ที่ 140,000 บาทค่ะ โทรกันเข้ามาเยอะๆเลยนะคะ มาคุยกันก่อนได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย ติดตามไว้นะคะ คลิปหน้ามีอะไรเด็ดๆ ไปดูค่ะ